สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดตู้ Anchor เมไซซื้อนะครับ ก่อนเปิดเราก็ต้องทำการ ล้างเกลือกันก่อนนะครับ ไปเลยครับตู้ฟ้า เอาสักสอง โลก็ได้ ให้เลขมันสวยไง ตัวฟ้าผมจะเป็นสองร้อยพอดี ไม่ออก กลับมากันครับสิบโลแรก จะทองหรือ ม่วง ไปแล้ว มีโหลด มีโหลดแบบนี้ หรือว่ามีทอง มีทองหรือมีม่วง มีทองใช่ไหม โอ้ย ยังมีลุ้นอีก ทอง อือ ไม่ออก โดนหลอกแล้วครับ เราไปล้างเกลือกันอีกรอบดีกว่า เราไปทำการ ตีตุ๊กตา หนูโมกันครับ โอ้ย เลย โอ้ย เกิน ก็โดนแล้ว มีสี่สิบจะได้หรือไม่ สิบแรก ตูม ทอง อือ ไม่ติด อีกสามสิบครับ ติดไม่ติด ปึ้ง ปึ้ง ให้ติดนะครับ เนี่ยถ้าเรา ถ้าเราเกลือเนี่ย ครั้งต่อไปเราจะดวงดีไง หลอกตัวเองไว้ก่อน มาครับ โลที่ยี่สิบ น้องแองเคอร์ ไม่มีโหลด น่าจะม่วงครับ ตายแล้ว เกลือแท้ๆ โอ้ สามสิบ ไม่ได้โลนี้น่าจะพอแล้วนะ ถ้าได้ให้ตบอะ ม่วง นั่นไง จบแล้วผมฮะอ๋อ อุ้ยได้ไหมอ่ะ ฮะ เออ ขอบคุณครับ